ครับกราบเรียนท่าน ทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธี ท่านประภัสราศรีทอง ประธานแม่บ้านมหาไทยจังหวัดชลบุรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ท่านรองผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 14 ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับ ท่านคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรี คณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พี่น้องเกษตรกรนะครับตลอดจน ผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ ทุกท่านนะครับ ผมใน นามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับขอต้อนรับท่านประธาน ในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสู่งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 153 ซึ่งประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีนั้นถือว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่อง มาจากงานบุญการเทศมหาชาติ โดยก่อนวันออกพรรษา หรือวันเทศมหาชาติ1วันนะครับก็คือวันขึ้น14ค่ำเดือน11นะครับ เจ้าของการเทศก็จะนำเครื่องการเทศบรรทุกเกวียนทั้งสิ้น13เล่มนะครับมา ของจำนวน13การเทศนะครับโดยใช้ควายเทียมเกวียน ทั้งหมด26ตัวนะครับมีการประดับตกแต่งเกวียนอย่างสวยงามมายังวัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวงนะครับเพื่อเตรียมการงานบุญเทศมหาชาติ ปัจจุบันเกษตรกรชาวจังหวัดชลบุรี นะครับก็เราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในสภาพ สังคมพอสมควรนะครับจากการเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมการท่องเที่ยวแต่การเกษตรของชลบุรีก็ยังมีอยู่มากพอสมควรนะครับซึ่งเกษตรกรจังหวัดชลบุรีเนี่ย ได้มีการอนุรักษ์เกวียนกัน โบราณนะครับขนาดใหญ่ที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามให้กับคนรุ่นหลังได้ชื่นชมกันฉะนั้นงานประเพณีวิ่งควายซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ซึ่งถือว่าเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติของจังหวัดชลบุรีก็เลยได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยจังหวัดชลบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเทศบาลเมืองชลบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกันจัดขึ้นในทุกๆปี นะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมของภาคพี่น้องประชาชนภาคเอกชนพี่น้องเกษตรกรต่างๆมากมายนะครับโดยมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยังนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดชลบุรีต่อเนื่องกันมาอย่างช้านานนะครับท่านในวันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวชลบุรีกับผมขอกล่าวต้อนรับทุกท่านสู่งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 153 ประจำปี 2567 ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีที่ได้กล่าวต้อนรับนะครับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติสู่พิธีเปิดประเพณีวิ่งควายชลบุรีประจำปี 2567 ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 153 แล้วนะครับ
ค่ะณโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธีเปิดขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้เกียรติประจำที่โพเดียมด้านกลางเวทีเพื่อเป็นประธานในการรับฟังการกล่าวรายงานและการทำพิธีเปิดในลำดับต่อไปครับ โอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ ท่านทิติลักษณ์คำพาและในโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านสุติกรจำเริญพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีให้เกียรติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี 2567 นะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อกล่าวถึงวัตถุประสงค์ที่มาและความสำเร็จของการจัดประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี 2567 ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับโอกาสสำคัญนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสุติกรจำเริญพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาด คณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปีพ.ศ. 2567 ในวันนี้ ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีเป็นประเพณีคู่บ้านเมืองของจังหวัดชลบุรีมานานมากกว่า100 ปี โดยทุกปีจะ ออกก่อนออกพรรษา1 วัน คือวันที่ 14 ค่ำเดือน 11 เกษตรกรชาวชลบุรีจะนำควายมาวิ่งแข่งขันกันณบริเวณหน้าวัดใหญ่อินทรามตามความเชื่อที่ว่า ถ้านำควายมาวิ่งควายจะมีสุขภาพดี ไม่เป็นโรคระบาดแต่ถ้าปีใดมิได้จัดงานประเพณีวิ่งควายปีนั้นควายจะเป็นโรคระบาดกันมากผิดปกติ เพราะวิญญาณบรรพชนหวังว่าประเพณีอันดีงามนี้จะสูญสลาย จึงดลบันดาลให้เกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น ปัจจุบันบริเวณหน้าวัดใหญ่อินทรามมีความหนาแน่น สถานที่ไม่อำนวยแก่การจัดงานประเพณีวิ่งควาย จังหวัดชลบุรีและเทศบาลเมืองชลบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานประจำปีวิ่งควาย จึงถือเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก จึงได้ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาประเพณีนี้ไว้ โดยในปีพ.ศ. 2567 นี้ นับเป็นครั้งที่ 153 ของการจัดงาน และกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิ่งควาย ซึ่งเป็นประเพณีของถิ่นตามความ เชื่อชุมชนท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป 2. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดชลบุรีที่มีอาชีพเกษตรกรรมได้ร่วมกันอนุรักษ์ควายไทยไม่ให้สูญพันธุ์โดยเฉพาะควายวิ่ง 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่มีอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงควายได้ตระหนักถึงการเลี้ยงดูควายให้มีสุขภาพดี ไม่มีโรคติดต่อที่อาจทำให้ควายเสียชีวิตหรือสูญพันธุ์ในอนาคต 4. เพื่อปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีความรักถิ่นฐานของตนเองสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนตลอดจนวิถีชีวิตชาวนาไทยให้คงสืบต่อไป 5. เพื่อส่งเสริมให้การอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านการเลี้ยงดูควายชลบุรีการใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพควายการประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับควายและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับผู้ที่มีศิลปะและมีความเชี่ยวชาญในการบังคับควายแข่ง 6. เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกับการแข่งขันกีฬาไทยกีฬาพื้นบ้าน กิจกรรมพื้นบ้านต่างๆที่หลากหลายและร่วมอนุรักษ์เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยให้อยู่สืบไป 7. ส่งเสริมให้ด้านการศึกษาการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี และของประเทศไทยในด้านวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จัก ทั่วโลก 8. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มอาชีพ 9. เพื่อส่งเสริมและร่วมกันอนุรักษ์เกวียนกัณฑ์ 13 กัณฑ์ที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนาให้ชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2555 ประเภทกีฬาภูมิปัญญาไทยเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นของ จังหวัดชลบุรีให้คงอยู่กับจังหวัดชลบุรีอย่างแท้จริง สำหรับกิจกรรมในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปีพ.ศ. 2567 ประกอบด้วย การแห่ริ้วขบวนเกวียนกัน ริ้วขบวนคำขวัญจังหวัดชลบุรี การประกวด ควายงาม ควายพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ การประกวดตกแต่งควายประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ การแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆ การประกวดวาดภาพระบายสี การประกวดเพ้นสีควายปูนปั้น การประกวดน้องนางบ้านนา การประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา การประกวดสาวหนูน้อยบ้านนา และแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประเภทต่างๆ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณาเปิดงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี ประจำปีพ.ศ. 2567 ต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวธิติรักษ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านธวัชชัยศรีทองนะคะ ให้มาร่วมพิธีเปิดกับทุกท่านนะคะพอดีว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดภารกิจที่กรุงเทพนะคะ ไปประชุมเพื่อรับมอบนโยบายจากผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทุกท่านในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ก็จะเห็นได้ว่าประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรี ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2555 ประเภทกีฬาภูมิปัญญาไทย ซึ่งมีรูปแบบเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน จนเป็นประเพณีท้องถิ่นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชลบุรี จะเห็นได้จากการที่เกษตรกรตกแต่งควายของตนเองให้สวยงาม ถือว่าเป็นการทำขวัญควาย และเกษตรกรที่อยู่ ต่างๆอำเภอนะคะของจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้หรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันในงานวิ่งควายครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณและชื่นชมนะคะกับผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ผู้บริหารของเทศบาลเมืองชลบุรี รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานต่อยอดศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวของไทยและหนึ่งเดียวของโลกนะคะ ภาพในวันนี้นะคะกิจกรรม ที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงขบวนแห่ช่วงเช้านะคะก็คงจะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสย้อนไปถึงนะคะในรัชสมัยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประพาสจังหวัดชลบุรีนะคะและพระยาวิเศษลือชัยซึ่งเป็นเจ้าเมืองชลบุรีในขณะนั้นนะคะรวมถึงชาวจังหวัดชลบุรีได้จัดงานวิ่งควายถวายเพื่อท่านให้ท่านทอดพระเนตรนะคะณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2455 นะคะซึ่งหลักฐานนี้ได้ปรากฏในพระราชกิจรายวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดชลบุรีนะคะที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสทอดพระเนตรนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเมืองจากเกษตรกรรมเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมและการท่องเที่ยวนะคะทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมากแต่ก็เชื่อว่าไม่ได้ทำให้ความสำคัญของงานประเพณีวิ่งควายเนี่ยลดน้อยลงนะคะจากที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีเนี่ยท่านได้กล่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากิจกรรมในประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะหรือว่าการประกวดต่างๆนะคะจะเป็นน้องนางบ้านนาหรือคือประกวดในความสามารถในด้านอื่นๆด้วยนะคะก็จริงๆมันก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะคะว่าเพราะอย่างที่ได้นำเรียนทุกท่านไปแล้วว่าประเพณีวิ่งควายของเราเนี่ย มีแค่หนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงาน ทางภาครัฐและส่วนราชการต่างๆนะคะและพี่น้องประชาชนจังหวัดชลบุรีที่ มีให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ช่วยกันสืบสานประเพณีวิ่งควายให้คงอยู่คู่กับจังหวัดชลบุรีรวมถึงเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของประชาชน ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดชลบุรีสืบไปนะคะในโอกาสท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนการจัดงานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้นะคะคิดว่าได้เวลาอันสมควรเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะเปิดงานประเพณีวิ่งควายประจำปีพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 153 ณ บัดนี้ค่ะ
ขอบคุณครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านธิติลักษณ์คำพาให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีนะครับและในพิธีเปิดประเพณีวิ่งควายชลบุรีประจำปี 2567 นะครับผมขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีครับท่านประภัสราศรีทองให้เกียรติด้านบนเวทีและขอเรียนเชิญท่านวิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีให้เกียรติด้านบนเวทีครับและในโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ครับพันเอกจักรพงษ์พันธ์มงคลให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดด้านบนเวทีพร้อมด้วยท่านสุรินาแก้วดีท้องถิ่นจังหวัดครับ ท่านคนึงไผ่ลือนามครับวัฒนธรรมจังหวัดท่านวันชัยจึงจรัสทรัพย์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีครับ
และขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ รวมไปถึงสมาชิกสภาจังหวัดนะคะ สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ
ครับวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากทีเดียวนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เรามีสองสาวงามด้วยนะครับ นั่นก็คือนางฟ้าจำแลงบ้านนาครับน้องตัวต่อนะครับ
ค่ะ
และรวมไปถึงน้องนางบ้านนาที่ประกวดไปเมื่อคืนนี้น้องเจนนี่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นด้านบนเวทีเลยนะคะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ บริเวณแถวด้านข้างเลยนะครับ รายล้อมกันได้เลย วันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับ คุณเมย์ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญนะครับ